สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงแรมโคสิตวันนะฮะแม่นว่าโคสิตวันโฮเทลนะฮะทางไปเพชรบูรณ์นะครับ
รหัส password Wi-Fi นะ ตรงนี้นะครับ
อุ้ยห้องดีห้องดีนี่เป็นห้องที่แบบเขาเตรียมให้เรานะครับเรามาด่วนเนาะตอนนี้เราก็แวะพักก่อนนะเพราะว่า ระยะทางยังอีกยาวไกลสู้กันต่อไปครับเบอร์ของหน้าเบอร์ของหน้าเฮ้ยเป็นไง เป็นไงเป็นไง ตรงนี้เกือบเกือบไม่รอดนะ เกือบไม่รอด ตรงนี้มีกระจกด้วย มีน้ำสองขวดนะมีน้ำสองขวดนะครับ สำหรับนอนคนเดียวครับ ใคร เวียนไปแวะมาครับก็ ไม่มีที่นอนมาที่นี่ได้นะ
สถานีต่อไปที่เราจะไปนั่นก็คือเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ไปเลยครับ
ถ้าเห็นนะครับด้านนอกฝนก็จะตกหนักนะครับ ซึ่งตรงที่เราจะมาถ่ายอยู่ตรงนี้นะครับ ตกแรงครับดูจากเม็ดฝน นี่ครับคืออุปสรรคที่เราจะไปเขาค้อโดยใช้เส้นทางอะไรไม่รู้นะ น้ำท่วมครับ โห ตอนนี้เราก็เดินมาถึงปั๊มปตทแล้วนะ
วิดีโอครับ
ใช่
โอ้สวัสดีครับ
ใครครับ
เขาเขารู้จักผมไหม
ไม่รู้จัก
ผมผมก็ออกหลายตอนอยู่ นี่ก็เป็นผลพวงมาจากความสำเร็จในการขาย ครับของ
ใช่ มันก็เป็นสิ่งที่ดี
แล้วคุณคุณมาเปิดคลิปอะไรตรงนี้ฮะ
ทุกคนครับตอนนี้เรากำลัง จะขึ้นเขาแล้วนะครับ ไปดูกันไปดูกันไปดูกัน โอ้ดูเนี่ย นี่คืออัลโตคิมูลัสนะครับ ยังสวยครับเมฆก้อนนี้ ถึงแล้วทุกคน
ก็คือยืนมาแท้
ให้ยืนมาดอยู่ตรงนั้น ลงรถกันครับ ทุกคนครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง ดีคา เนี่ยไม่รู้มันเรียกอะไรนะ ดีคาปอกปะ อยู่แถวอะไรเพชรบูรณ์เขาค้อนะดูบรรยากาศด้านหลังผมครับภูเขา นี่ตรงนี้เอ้ย เห็นไหม
เอาหีหนูไหม
ฮะ
เอาหีหนูไหม
เอ้ยมันมันมันได้เหรอมันได้เหรอ
ได้เหรอ
ได้ ดูฮะ นี่ดีคาปอก
กำลังจะออกกำลัง ที่มันทะลุเส้น
ตรงนี้บรรยากาศดี
เฮ้ยรีบ
ซ้อมขับรถหนัก
ไม่ค่ะแต่ก่อนมันแค่ทางเนี้ยค่ะ
อ๋อ
ทางนี้ทางเดียว แล้วเขาขยายให้นิดนึงตรงนี้ แต่ก่อนเป็นรถเข็นโรงแรมค่ะเข็นตั้งแต่ข้างล่าง
นี่เราได้นามบัตรมาแล้วทุกคน ดูบรรยากาศหน้าตรงหน้านี่ คือหน้าห้องของเรานะครับ <laughs> วันนี้เราจะนอนสามคนนะครับนี่บรรยากาศเป็นไงไง ไงเปิดไฟก่อน ไฟห้องน้ำ อ๋อ ต้องเสียบการ์ดก่อนนี่เป็นไงเป็นไง เป็นไงงานพรีเมียมเลยไหม อ๋อนี่ไม่ใช่กระจกนะครับอันนี้เป็นประตูปิดมา ประตูปิดมาอันนี้เป็นกระจกนะครับ นี่กระจกเป็นประตูห้องมาอย่างนี้ส่วนห้องนี้ อ๋อไม่มี <laughs> มีหนึ่งห้องน้ำห้องตรงกลางนะแล้วก็มีห้องส้วมนะครับ นี่ห้องนอน ห้องนอนเป็นไง มีกระจกมีทีวี แอล จี หนึ่งเครื่องนะครับ มาดูข้างนอกครับมาดูข้างนอก โอ้ พระเจ้าข้างนอกครับ ร้อน <laughs> ไม่ใช่บรรยากาศดีครับ มีโต๊ะมีเก้าอี้โต๊ะนั่งดื่มกาแฟตรงนี้นะครับโอ้สุดยอดมาก ดูนะครับ นั่นคือเมฆนะครับ จะเป็นเมฆเอ่อ สเตตัสนิมโบนะฮะ มีกังหันลมเดี๋ยวผมจะให้ดูกังหันลมนี่เห็นไหม เทจ้าด ไงอุปกรณ์ของเราเยอะแยะ ไงห้องน้ำเป็นไง ห้องนี้นะครับเป็นระบบแอร์แบบรีโมทนะฮะ นี่คือแอร์นะครับเราจะเลือกเป็นโซนอย่างนี้นะฮะนี่คือแอร์ พัดลมนะฮะ คูลลดยี่สิบสี่องศายี่สิบสามองศาตรงนี้นะฮะ มันดีมากทุกคนมันดีมากสุดยอด ดูดูเป็นแบบ modern ไฮเทคนิดนึงอะ สุดยอดสุดยอด
ตามไปครับ
เส้นนำสายตา
เส้นนำสายตาไง
เออเส้นนำสายตา ข้าวด้วย
เส้นนำสายตาบ้าบอคอแตก
เก่งก็รู้
อากาศเป็นยังไงครับ โคตรดีผมบอกเลยว่าโคตรดี ตรงนี้สิ โอเค ใช่ <laughs> ทุกคนฮะทางนี้ก็ขึ้นขึ้นไปเล่นสระว่ายน้ำได้นะครับ นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง ตอนนี้น้ำล้นครับน้ำล้น <laughs> ทำไมพวกคนมีร่มกันทุกคนครับ ยกยกเว้นคนนี้คือ
ห้องเสื้อไง
อ๋อห้องเสื้อ
ใช่
วิวดีนะ
ด้านหน้าไหนวะ
มันหน่อยว่า
หมาเห่า
อยู่เหมือนช่างได้ เอาลบอีก ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงเกือบบ่ายสองนะครับบรรยากาศก็ ร้อนนิดนึงเนาะอุณหภูมิสูงนิดนึง ตรงด้านตรงข้ามของกล้องนะครับ ก็จะ
คุณคุณชื่อสุวิทย์ป่ะครับ
อ๋อไม่ใช่ครับ คุณจำคนผิดนะ
คุณคุณโดนจับในฐานะปลอมแปลงบัตรเอกสาร
คุณจำคนผิดฮะ
ไม่ไม่ไม่ผิดไม่ผิด
ผมขอดูใบของคุณหน่อย ใบเจ้าหน้าที่อะไรเนี่ยที่อ้างอิงเนี่ยตรงไหน
มีมีมี
ตรงไหน เฮ้ยเขามีเครื่องปั๊มชีพจรด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แบกปะ
ถ่าย vlog เสร็จแล้วก็ตามมาที่ผม
เยอะ
ไอ้ตามผมมาที่โรงพัก
เดี๋ยวผมตามไป เดินไกลไหม
ประมาณสอง เซน
เดินไป
ตามมานะ
โอ้ ดูบรรยากาศ อะไรมันจะดีขนาดนี้ มันแบบสุดยอดแล้ว มันสุดยอดมาก <laughs> เราเล่นเราเล่น ผมนี่อยู่ห้อง deluxe เนาะ deluxe นี่ประมาณ สามพัน นะครับ สามพัน สูงของพูลวิลล่าก็จะเป็น แปดพัน เรียงตามลำดับมา สามพัน ห้าพัน อะไรเงี้ย เจ็ดพัน แปดพัน นะครับ ก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ว่าแต่ละเทศกาลมันจะเอ่อ high season low season ตอนไหน แอคใหญ่แอคชิบหาย เอ๊ะโคตรแอคเลย โอ้ ไม่ลงจริงเนี่ย เป็นไงบ้างครับชีวิตเวลาเทรดหุ้นแล้ว หุ้นขึ้นแล้วมันเราได้มาเที่ยวได้เงินมาเที่ยวรู้สึกยังไง
จริงๆการเทรด Forex เนี่ย บางคนคิดว่ามันเป็นการแชร์ลูกโซ่
อืม
แล้วเข้าใจผิด
อืม
จริงๆอ่ะ การเทรด Forex เนี่ยมันมีเทคนิคของมัน
อืม
มันไม่ใช่การแชร์ลูกโซ่อย่างที่เขาเข้าใจผิด
อืม
ผมจะยกตัวอย่างให้ดู นี่คือเส้นกราฟของดัชนีหุ้น
มันมันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นนะทำยังไง
Forex คุณดูไม่ออก
มันดูไม่ออก
คุณดูไม่ออกใช่ไหมคุณเทรดเป็นไหมคุณเทรดหุ้นเป็นไหม
ไม่เป็นครับ
แน่ไม่เป็น
นะโอ้มันเลยดูไม่ออก
ใช่ การเทรดหุ้นที่ทำกำไรได้สูงสุดคือการเทรดแบบช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคุณสังเกตเห็นไหมฮะจะมีช่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่หกช่อง
อ๋อ อืม
และมีช่องแยกออกมาเป็นแถบอีกสองแถบนั่นแหละฮะดัชนีหุ้นกำลังเป็นแนวดิ่งและแนวตรง
อืม อ๋อ ตรง
หลังจากที่ทำแนวตรงได้เนี่ยคุณรอเส้นกราฟจะพุ่งขึ้นและถึงวินาทีนั้นคุณจะรวยไปกับผม
อ๋อ แล้ว เนี่ยแหละผมยังไม่เห็นกราฟไง
ผมกำลังเริ่มเทรด
อ๋อเริ่ม
นี่คือกำลังเริ่มเทรด
อ๋อ
ถ้าคุณวางสกุลเงินไปที่จุดสี่เหลี่ยมสีเทาตรงนี้นะครับ
อืม อ๋อ
ณตอนนั้นแหละคุณจะรวยไปกับผม
ชอบไม่โดน
เอาไทยหอมเลย
<laughs>
เอาทุกช็อต
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาตอนเย็นนะครับเราก็ได้ทำการถ่ายรูปครบแล้วนะฮะ
สวัสดีครับ ครับ
เอ้า ผมยังไม่ได้ไปหาคุณเลย
คุณเดินวนเวียนกล้องเนี่ย
โอ้ ดูสิครับ
มันมีเตียงกู้ใช่ไหมก็มีเตียง
ได้กี่ชุดแล้ว ครบแล้ว ครบแล้วใช่ไหม ครับ
สัมภาษณ์คนนี้ไหม
ใช่
สามชุดเอง
<laughs> โอ้ยลำบากนะ
สามชุดเองนะจากสามสิบสามชุด
เฮ้ย ก็ถือว่างานก้าวหน้าอยู่ ก้าวหน้าอยู่
ก้าวหน้าหน้าลงเหวเลย
ก้าวทีละก้าวลงเหว
เบื่อโครงการนี้มากเลยก้าวทีละก้าวก้าวทีละสี่ได้ไหมอ่ะ
ครับผม ใช่ รายรายการนี้มันเหมาะเหมาะสำหรับคนจันไรทั่วไป
วันนี้พูดเรื่องอะไรที่จันไรดีครับ
ก็ไม่มีครับ
แต่ถ้าจันไรหนักต้องคนนี้ครับ
ขี้เกียจเซ็นเซอร์ไหม เพราะเซ็นเซอร์เหนื่อยไหมน่ะ ไม่มีทางให้ขึ้นหรอทำไมปีนขึ้นอย่างนั้น หนาวมึงลงไปเอาเลย
โอ้ลำบากอยู่แล้ว
โน้เหนื่อย
เฮ้ย ก็ถึงเวลาช่วงเย็นนะครับ เราก็จะมาเล่นน้ำกันนะครับผม ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะงานผมเสร็จแล้วนะครับ ผมก็อาจจะ
ผมก็อยากให้คุณถ่ายรูปให้ผมบ้าง
ได้เล่นน้ำ
มึงมีหลายรูปแล้ว อยากได้โทรศัพท์มึงก็ลงตอนเย็น กูยังไม่มีเลย
สวัสดีครับทุกคน นี่ก็เป็นห้อง ห้องอะไรไม่รู้พูลวิลล่าได้ป่ะเรามาเรามาอยู่แปดพันแปดคนคนละพัน
ใช่
ไม่ใช่เหรอ ได้ครั้งละคนนะเออแล้วแต่สองคนแล้วแต่ความสะดวกนะครับ ดูดิ ดูดิ
ไปรีวิว
อ๋อเขาเห็นเราเหรอ
ไม่เห็น อยากกินของ
โอ้โหป้านี่ดูด้านบนครับ นี่เป็นไง นี่ฝนตกมาโดนตรงนี้หมดฮะ เป็นไง อุ้ย สวย แปดพันนะครับ แปดพันห้องนี้ป้าโถสวยเกิน เป็นไงฮะทีวีครับ ทีวีตรงนี้ นี่เป็นไง โอ้โหสุดยอด ข้างนอกเขาถ่ายรูปอยู่นะครับ เขามายืมห้องผมถ่ายรูปอะคิดดู คิดดู
เป็นแล้ว
เบื้องหลังมีแม็กด้วย
เป็นการถ่ายนะครับ นี่ ได้ไหมมุมนี้ได้ไหม ได้ได้แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเดินออกให้ ผมจะเดินออกให้ สวัสดีทุกคนครับตอนนี้ก็ เป็นเวลา สิบโมงยี่สิบแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ออกจาก รีสอร์ทดีภูคานะครับ เดี๋ยวไป ลุยกันต่อครับข้างหน้าครับเจอกัน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Blue Sky นะครับ
พี่ไปอยู่ไหน
ตอนนี้บรรยากาศก็ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ร้อนมากเลยนะฮะ นี่วิวที่นี่ก็ดีนะวิว Blue Sky มีทั้งร้านตรงคาเฟ่ตรงนี้ด้วย โอเคด้านหลังวิวก็สวยนะครับ ดูสิดูสิท่านผู้ชม นี่พี่แชมป์พี่แชมป์พี่แชมป์นี่ไป เฮ้ยสวยด้านหลังก็สวยโอ้ดูผมเนี่ย เสียวทรงแล้ว ปกติมันก็ไม่ร้อนขนาดไหนแต่ผมเป็นคนที่เหงื่อออกเยอะไงท่านผู้ชม เฮ้ยแต่ว่าวิวที่นี่ดีจริง ดีจริง เหมาะที่จะมากางเต็นท์ใช่ ไงไง ที่นี่ดีมากทุกคน สั่งน้ำสั่งน้ำกินก่อน อย่างที่ว่านะครับทุกคนว่าตอนนี้นะครับก็ ผมรู้ว่าผมชอบที่นี่มากนะถ้าเป็นเฉพาะตอนหนาวนะที่นี่คือดีสุดๆผมบอกเลย มันดีมากอะ ผมว่าประทับใจตรงนี้มาก ยังไงก็ คงไปเจอกันที่ต่อไปนะผมไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนบ้างนะครับตอนนี้ก็ที่นี่บลูสกายครับสวัสดีครับ บรรยากาศดีมากทุกคน บรรยากาศดีเกิน
แล้วก็ ไอ้เก้ นี่ไงได้กี่อยู่นู้นอยู่ตรงนู้น สุดสุด อยู่ตรงนู้นผมยืนดู
สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่เปียโนลาเต้นะครับตรงนี้นะครับ คือบรรยากาศด้านหลังของผมดูสิทุกคน ป้าโถ มัน มันยอดเยี่ยมมากทุกคนแล้วก็มีตรงนี้จะเป็นร้านอาหารนะครับตรงนี้อยู่โซนร้านอาหาร เป็นตากล้องผมนะครับเขาผมจ้างเขาประมาณเท่าไหร่นะสามหมื่นห้าป่ะ
สองแสนครับ
รับเกินป่ะ <laughs> รับงานนอกเลยแบบ เออนะบรรยากาศดีมากผมบอกทุกคนว่า ถ้าใครนะครับได้มาพักแถวแถวเพชรบูรณ์นะเขาค้อนะตรงนี้เป็นที่หนึ่งที่แบบห้ามพลาดเลยนะครับด้านล่างก็จะเป็นเอ่อเป็นวัดหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราจะได้แวะลงไปหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับตรงนี้ ก็ ก็ถือว่าดีอ่ะ เพราะว่าบรรยากาศดีมากนะครับตรงนี้เดี๋ยว มีอะไรใหม่ๆผมจะมาอัปเดตอีกรอบนึงนะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ เย็นดีมากทุกคนดูดิ โอ้ทุกคนดูสิป้า ลมลมลมเย็นมากเลยผมบอกเลยว่า ได้มา ในจุดจุดนี้เนี่ย นานๆทีเนาะในยุคที่มัน ต้องการสิ่งที่มัน จะลงใจนะครับ ให้มันอิ่มเอมใจจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่แบบ มาพักแล้วก็สบายนะครับดูทุกคนครับด้านหลัง ชอบด้านหลังมากเลยดูดิ โอ้สุดยอดมากทุกคน ถ้าถ้าผมได้ภาพผมถ้าผมได้ภาพผมจากช่างภาพเดี๋ยวผมจะแปลภาพให้ดูว่าภาพมันสวยแค่ไหน
มุมอ่ะ
สุดยอดมากทุกคน สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้เราก็ได้ออกมาจาก เขาค้อแล้วนะครับ ก็มุ่งหน้า กลับอุดรนะครับ นานๆที่ครั้งหนึ่งเราจะได้ออกมาอย่างนี้นะครับ ยังไงก็ ฝากทุกคนนะฮะยังติดตามกันอยู่นะครับ แล้วเราไปเจอกันอยู่ที่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ